อันนี้นะคะเป็นกะหล่ำปลียักษ์นะคะ เนี่ยหัวหนึ่งนะคะเขาบอกว่าหนัก 8 ถึง 10 กิโลนะคะ เนี่ย ดูนะคะ ดูนะคะ ใหญ่มากนะคะ อันเนี้ย3หัวแบบนี้นะคะ ใหญ่มาก น่าจะหนักประมาณโลครึ่งถึง2โลนะคะ เนี่ยต่อ1หัวนี่นะคะ เนี่ยดู นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองหนาวนะคะ ที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเราก็จะต้องเตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของ อาหารต่างๆนะคะ เพราะว่าในฤดูหนาวเนี่ย มันไม่สามารถปลูกผักได้นะคะ ในฮอกไกโดมีแต่หิมะค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ วันนี้เราพาทุกคน มาซื้อของที่ห้างกันแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดนะคะ แต่ดูคน ที่มารอซื้อของนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาจะ เปิดขายวัตถุดิบที่ใช้ในการทำผักดองนะคะ นี่นะคะหิ้วไปคนละถุง2ถุงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สมัยก่อนที่ยังไม่มีพวกตู้เย็นหรือว่า ตู้แช่แข็งนะคะ วิธีการเก็บผักพวกนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการฝังดินบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ ที่เขานิยมไปฝังดินกันก็จะเป็นพวก แครอทนะคะ แล้วก็พวก ที่เป็นหัวๆนะคะ อย่างเช่น มันฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะ เห็นเขาเอาฝังดินไว้นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็อาจจะเอาไปทำผักดองนะคะ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมอันนี้4กิโลนะคะ600เยน อันนี้นะคะเป็นรำข้าวนะคะ ที่เขาขาย3กิโล ข้างหลังนี้ของที่เขาเตรียมมาขายนะคะ คนซื้อเยอะมาก คนขายก็ยุ่งมากค่ะ บ้านนี้ซื้อเยอะมากนะคะ ซื้อต้นหอม2ถุง หัวไชเท้า1มัด ผักกาดขาว 2ถุงนะคะ แล้วก็ กะหล่ำปลี2ถุง กะกินทั้งปีเลยนะคะเนี่ย ซื้อแบบเยอะมาก ตอนนี้คนยังเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอคนซาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูของใกล้ๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไปดูเนี่ยอาจจะเกะกะคนที่เขากำลังเลือกซื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์แล้วก็พวก ของที่เขาใช้ในการดองผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังนะคะที่ใช้สำหรับการดองผัก นี่ก็เป็นพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกที่ใช้ในการใส่ผักดองนะคะ ส่วนไอ้ที่เราเห็นแบบนี้นะคะเนี่ยที่เป็นลูกตุ้มแบบนี้นะคะเนี่ย ลูกตุ้มอันเนี้ยมันจะมีน้ำหนักบอกอยู่นะคะ ว่ากี่กิโล อันนี้เขาใช้สำหรับ กดผักให้จมลงไปนะคะ ก็คือมันจะมีน้ำหนักอยู่เนาะก็ดันมันลงไป ไม่ให้มันลอยขึ้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกลือ แล้วก็พวกยีสต์พวกมิโซะที่ใช้ในการหมักดองนะคะรวมทั้งเนี่ยน้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าของที่เขาใช้ในการ หมักดองนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เครื่องที่เขาใช้ในการหมักดองนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อน้ำกิมจินะคะ แล้วก็นี่ก็พริก อันนี้เป็น ที่เขาใช้หมัก หัวไชเท้านะคะ ใช้ทำทักกว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสาหร่ายนะคะ ปลาหมึกแห้งนะคะ เป็นเครื่องปรุง สำหรับการหมักดองนะคะ อันนี้ เรามาดูผักอย่างอื่นบ้างนะคะ ที่ เนี่ย อันนี้เป็นผักที่ไม่ได้ใช้สำหรับการหมักนะคะ ก็คือเป็นผักสดเนาะที่เขาขาย กันทั่วไป กินได้ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ คนเริ่มซาแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของที่เราจะซื้อกันบ้างนะคะ กีวีนาชิ ถ้าหนูจะซื้อ
では、
คุโรโอเนไงชิ
はい。
はい。
はい。はい、50円。
ลูกยังไงเนี่ย ลูกละ100 เยนนี่เนาะน่าจะ80 เยนหนึ่งลูกแล้วกันเนาะไปชิม ลูกพลับลูกละ60 เยนนะคะ เมื่อวานบุ๋มก็เพิ่งซื้อไปเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกลูกที่มันยังไม่สุกนะคะ เลือกที่ลูกที่มันยังไม่สุก จะได้เก็บไว้ได้นานๆ
はい、いらっしゃいませ。
แอปเปิล2ลูก สาลี่1ลูก แล้วก็ลูกพลับ2ลูกนะคะ
630円です。
ลบไปคูซังจุเอง
はい。
630 เยนนะคะก็มาซื้อ
はい、ありがとうございます。
ไปเราไปดูผักกันบ้างนะคะ โอ้ ต้นหอมนะคะ หมดไปแล้วนะคะ เนี่ยเต็มนี่ อันนี้นะคะ เป็นกะหล่ำปลียักษ์นะคะ เนี่ยหัวหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหนัก 8 ถึง 10 กิโลนะคะ เนี่ย ดูนะคะ ดูนะคะ ใหญ่มากนะคะ อันเนี้ย อันนี้นะคะ เป็นผักกาดขาวนะคะ มี 3 ถึง 4 หัวนะคะ คนขายสุดหล่อ 3 ถึง 4 หัวนะคะ ราคา 500 เยนนะคะ เนี่ย ทั้งถุงเนี่ยนะคะ ทั้งถุงเนี่ย 500 เยนนะคะ ส่วนอันนี้เป็น หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเนี่ยถุงละ 980 เยนนะคะ มีอยู่ประมาณ 10 หัวนะคะ อันนี้ไซส์ L นะคะ 10 หัว อันนี้คือก็จะทำความสะอาดมาขาวสะอาดแล้วนะคะ ก็จะราคาแพงหน่อย 10 หัว 980 เยน ส่วนอันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็คือมาทั้ง ต้นมาทั้งหัวเลยนะคะ นี่ 10 หัวเหมือนกันนะคะ ราคาจะถูกกว่าก็คือ 650 เยน นี่นะดูนะดูมือบุ๋ม กับหัว ใหญ่มาก ส่วนอันนี้จะเป็นคาบุนะคะ เนี่ยสามหัวแบบนี้นะคะ ใหญ่มาก น่าจะหนักประมาณโลครึ่งถึง2 โลนะคะ เนี่ยต่อ1หัวนี่นะคะ เนี่ยดู ใหญ่มาก อันนี้ก็จะขายอยู่ที่ มัดละ600 เยนนะคะ มี3 ถึง 5 หัวนะคะ ตอนนี้เริ่มเบาบางแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคนแบบเยอะมาก ขนกันไปคนละ3ถุง4ถุงนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองหนาวนะคะ ที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเราก็จะต้องเตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของ อาหารต่างๆนะคะ เพราะว่าในฤดูหนาวเนี่ย มันไม่สามารถปลูกผักได้นะคะ ในฮอกไกโดมีแต่หิมะค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Hokkaido Story ของผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
はい。
おはよう。何買った？
何も買わないの見に来たの。箱
何を買った？เจอป้าซูมิโกะซังพอดีこれ何何を
持ってもの。箱持ってきて。
นะคะ ก็เป็นห่วงป้าซูมิโกะอยู่ก็เลย ช่วยยกของมาส่ง ที่รถแกนะคะ เพราะว่าแกเจ็บหลังอยู่
いいのいいの。
ให้ อีเดส ไป
ありがとうね。
ให้โดอิทาชิมาชิเตะ じゃあね
はいはい、ありがとう、どうもね。
うん、どういたしましてよ。ไปปั่นจักรยานกลับบ้านกันค่ะ